สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโลกฟีฟ่าเวิลด์คัพ 2018 นะครับดูกันต่อเนื่องในค่ำคืนนี้เดินทางมาถึงคู่สุดท้ายแล้วครับคู่ที่จะคิกออฟกันตอนตีหนึ่งนะครับในส่วนของการพรีวิวก่อนเกมเราครึ่งชั่วโมงนะครับอยู่กับเรา 3 คนนะครับคุณณัฐพรพันฤทธิ์คุณอาจพงศ์ศรีมานะครับและกระผมธีรยุทธ์บันหนองสานะครับก็มาพูดคุยพรีวิวกันก่อนเกมครับนี่จะเป็นคู่ที่ 3 ของค่ำคืนนี้
ครับ
ผ่านพ้นไป 2 คู่ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่ เอาทีมใหญ่เป็นตัวตั้ง ยังแทบไม่มีทีมไหนได้เจองานง่ายๆเลยคุณอาจพงศ์ฮะ
ครับครับเพราะว่าเจอทีมเล็กที่วิ่งสู้ฟัด
ฮะ
เพราะสองทีมเขาแพ้ไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
ทีมใหญ่จะมี3แต้มมีแต้มแล้วก็ตามแต่ว่าเจอทีมเล็กที่วิ่งสู้ฟัดแล้วทำให้ไม่ใช่งานง่ายของทีมใหญ่ไม่ว่าจะเก็บแต้มได้แต่ว่าจริงๆแล้วผลการแข่งขันเองมันตามเป้าเพียงแต่ว่าเนื้อในเนี่ยก็ต้องดูว่ามีสิ่งต้องแก้อีกเยอะ
ฮะ ครับ
นะครับของทีมใหญ่ๆที่เข้ารอบ
ฮะ
ครับ
ณัฐพรครับวันนี้ดูเหมือนว่าโปรตุเกสก็ 1-0 นะฮะ
ครับ
อุรุกวัยก็ 1-0 ก็ไม่ใช่งานง่ายแม้ถ้าเราจะดูชื่อชั้นมันเหมือนห่างกันแต่เอาเข้าจริงไม่ห่างเท่าไหร่
ครับ คือฟุตบอลณปัจจุบันผมมองว่าความห่างชั้นมันค่อนข้างที่จะ แยกไม่ออก คือตอนนี้ ฟุตบอลมันเล่นกัน 11 คน มันไม่มีความสามารถเฉพาะตัวคือโอเคความสามารถเฉพาะตัวคนบางคนเลี้ยง1ต่อ1ผ่านได้แต่พอเลี้ยงผ่านไปเจออีกหนึ่งมันเจออีกด่านต่อด่านต่อด่านมันค่อนข้างที่จะยาก
ครับ ฮะ ครับ ครับ
แล้วตอนนี้คือฟุตบอลเล่นเล่นด้วยกัน 11 คนจริงๆรับก็รับ
ฮะ
11 คนไม่ใช่รับแต่ก่อนบอลสมัยก่อนอาจจะรับแค่กองกลางกับกองหลังแต่ณปัจจุบันมันรับทุกคนจริงๆครับคือก็ต้องยอมรับว่าทีมเล็กก็ทำการบ้านได้ดีกับการที่จะเจอทีมใหญ่คือเขามีข้อมูลที่จะต้องไปต่อกรว่าจะทำยังไง
ครับ ครับ ครับนะฮะมันจึงทำให้กลายเป็นแบบนี้นะครับไม่มีงานง่ายๆเลย <laughs> สำหรับทีมใหญ่นะครับวันนี้คู่ที่ 3 ของค่ำคืนวันนี้ครับจะเป็นการแข่งขันและการถ่ายทอดสดเกมในกลุ่ม B ครับวันนี้จะได้ดูฟอร์มกันสักหน่อยนะครับเกมระหว่าง Iran กับ สเปนครับ Iran ซึ่งมี 3 แต้มมาจากเกมนัดแรกเจอกับสเปนจะเป็นอย่างไรเอาละเราเท้าความถึงโปรตุเกสที่เก็บ 3 แต้มไปแล้วก็ทำให้โปรตุเกสก็เป็นจ่าฝูงของกลุ่มแบบชั่วคราวแต่คุยแบบคู่ของเรา
ครับ ครับ
ผมเอา Iran เป็นตัวตั้งนะทั้งสองท่านนะครับ Iran ที่มี 2 แต้มมันทำให้สถานการณ์มันพลิกผันยังไงคุณไอพงศ์มี
มี3 แต้ม
3 แต้มขอไป
ครับก็
มันพลิกผันยังไงบ้าง
ทำให้ Iran เองสามารถที่จะเล่นได้มีแกปให้เล่นเยอะกว่าทาง
ฮะ
สเปน
ครับ
นะครับคือพอเขาเก็บ3แต้มจากโมร็อกโกได้มาวันนี้เองการวางแผนของทาง Iran โดยคาร์ลอสเคลอสเองเนี่ย
ก็ลอโต้คือก็ต้องชื่นชมคาร์ลอสเคลอสคือเขาก็มีประสบการณ์ที่น้าหังบอกว่ามีทั้ง
ครับ
เคยคุมโปรตุเกสเคยคุมมาดริดเคย
ครับ
ครับ
เป็นมือขวาของเซอร์คือเขามีประสบการณ์ทางด้าน
ครับ
หลายๆอย่างแล้วก็พอมีประสบการณ์เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาเคยอยู่มาดริดเขารู้แล้วครึ่งทีมของทีมชาติสเปนตอนนี้ ก็คือมาจากมาดริดเขาค่อนข้างที่จะรู้ไส้ในของทีมชาติมากกว่า
ครับ ครับ
แล้วก็ผมมองว่า ถ้าลูกแรกมาเร็ว
อืม
มันก็อาจจะมีลูกต่อๆไปแต่ถ้าครึ่งแรกยังไม่มา
ครับ
มันก็ไม่แน่เหมือนกันฟุตบอลเพราะว่าฟุตบอลตอนนี้มันค่อนข้างที่จะเล่นกันเป็นทีมค่อนข้างที่จะดี
ครับ ครับนั่นหมายความว่าในมุมของสเปนนั่นคือทุกอย่างจุดกำหนดอยู่ที่เขาแต่อิหร่านทั้งสองท่านดูเหมือนจะมองใกล้กันให้ค่อนข้างให้ค่าของคาร์ลอสเครอสอยู่พอสมควรใน
ครับ
ครับ
แง่ของงานโค้ชนะฮะ
ครับ
ครับ
key man คนสำคัญของทั้งสองทีมฮะถ้าจะมาพูดคุยกันในโฉมของเกมรุก
อืม
ไปดูกันสักหน่อยว่า key man ของทั้งคู่เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ
อ่า
ทั้งฝั่งของอิหร่านแล้วก็สเปนสเปนจากนัดแรกเราเห็นลวดลายของเดียโก้คอสตาคุณอาจจะพงษ์ที่เอาเรื่องนะฮะ
ครับ คือประตูขึ้นนำตรงนั้นก็คือทางสเปนเล่นสไตล์สเปนสไตล์บาร์ซ่าสไตล์เรอัลมาดริดแต่ว่าได้ประตูจากสไตล์แอตเลติโกมาดริด
ครับ อืม
บอลยาวมา คือพอเล่นสไตล์ของบาร์ซ่ากับทางเรอัลมาดริดเนี่ยเดียโก้คอสตา
ครับ
ก้าวร้าวหมายถึงว่าเขามีแท็กติกของเขาคือลักษณะคือเขาให้เรา
ครับ
mark อยู่สักพักเขาเหยียบเท้าเรามั่งแล้ว speed ออกไปคือมันจะมีแท็กติกตรงนี้ในสนามคือฟุตบอลในสนามมันไม่ใสสะอาดมากมันก็จะมีความก้าวร้าวอะไรเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ใช่แบบไปต่อยเขาไปชกเขาอะไรอย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นคือมันจะมี
อ๋อ ฮะ อ่า ไม่ใช่ ครับ
เทาๆนิดๆแต่คือนักบอลนักฟุตบอลได้เหลี่ยมนักฟุตบอลเขาจะรู้กันเอง
เขาจะรู้กัน
ครับ
ครับ
ทำลายจังหวะก่อนที่จะออกตัว
ใช่ครับ
ครับนะฮะนั่นคือในมุมของ key man ของสเปนกับดิเอโก้คอสตาเราเห็นเขาแล้วล่ะจากเกมนัดแรกที่เล่นกับโปรตุเกส
ครับ
ครับ
ในมุมของอิหร่านนะชาติอย่างอิหร่านถ้าจะพูดถึง key man ก็คงขอพูดถึงซาดาอัสมูนก็แล้วกันนะฮะของฝั่งอิหร่านนะคุณอาจพงศ์
ครับ ศูนย์หน้าตัวเป้าก็ต้องบอกว่าเล่นที่
ครับ
ถ้าบอลแบบนี้ก็จะเหมาะนะถ้าสเปน
ครับ ดู จัดด้อยกว่าสเปนมากมายขนาดนั้นนะคุณอาจพงศ์
ด้วยคะแนน3คะแนนในมือทำให้อิหร่านเองเข้ามาใกล้ในความหวังที่เข้ารอบ
ครับ
เท่ากับสเปนก็เลยทำให้พวกเขามีแกลบได้เล่นไงแต่ถ้าวันนี้เป็นวันที่สเปนหรือกับอิหร่านมีคะแนนเท่ากันวันนั้นอาจจะยากหน่อยแต่พออย่างนี้ปุ๊บโอกาสของอิหร่านเลยก็เลยสามารถที่จะมีวางวิธีการเล่นที่หลากหลายได้นะครับ
ครับ ฮะ ครับ ครับนะฮะผมขอพูดเรื่องอิหร่านนิดเดียววันนี้เล่นกับสเปน
ครับ
นัดหน้าปิดด้วยการเล่นกับโปรตุเกสถ้าเราจะพูดถึง2โอกาสของอิหร่านวันนี้ก็มีโอกาส
ครับ ครับ
นัดหน้าก็จะมีโอกาสคือมันมองถึงรอบน็อกเอาท์ได้นะท่านพอนะ
ครับก็คือเอาง่ายๆที่นักหังพูดว่ามี
แต่หนักนะ
gap คือมี
ฮะ
gap คืออะไรคือถ้าวันนี้เขามีแต้มหนึ่ง
ครับ
จับพลัดจับผลูมีแต้มหนึ่งแมตช์หน้าเขาก็ไม่หมายอะไรมาก
อืม
คือมันมี choice ของมันคือแมตช์แรกเขามีมา3แต้มแล้ว
ครับ
ครับ
เขามีทุนเดิมมา3แต้มแล้ว
ฮะ
แต่สเปนมีแค่แต้มเดียว
ครับนะฮะ
มันเป็นปัญหาที่สเปนต้องเจอในวันนี้ด้วย
ครับก็เป็นภาพรวมของทั้งสองทีมนะครับทั้งอิหร่านแล้วก็สเปนก่อนที่จะลงสนามในเกมนัดนี้นะครับเราพักกันครู่เดียวครับช่วงหน้ากลับมาดูพรีวิวกันต่อและไปดูรายชื่อกันนะครับว่าอิหร่านออกสตาร์ทอย่างไรสเปนออกสตาร์ทอย่างไรเกมนี้นะครับพักครู่เดียวครับ กลับมาติดตามการพรีวิวการถ่ายทอดสดเกมฟุตบอลโลก 2018 คู่สุดท้ายของค่ำคืนวันนี้นะครับตอนนี้รายชื่อเนี่ยมาแล้วครับไปดูซะหน่อยครับว่าทั้งสองทีมออกสตาร์ทอย่างไรนะครับทั้งอิหร่านและสเปนไปดูรายชื่อกันครับ ผมก็เลยนึกได้ว่าจะต้องถามณัฐพรเรื่อง
ครับ
จากเกมนัดแรกที่ว่าก็ว่าคือเดเคอาก็พลาดนะฮะที่จังหวะรับลูกของโรนัลโดแล้วหลุดเข้าประตู
ครับ
ครับ
ในฐานะของกองหลังหลังจบเกมหรือการพูดคุยในแง่ของแผงหลังเราจะมีการพูดคุยกันยังไงไหมในแง่ของนักเตะ
คือ ในมุมมองของผมมองว่านักฟุตบอลก็คือมนุษย์คนหนึ่งมันมีสิ่งที่ข้อผิดพลาดคอมพิวเตอร์ยังรวนได้รถยังมีเสียได้คือฟุตบอลมัน คือคำพูดคำนี้มันจะอยู่ในใจผมเสมอว่าฟุตบอลมันคือ challenge คือแค่บอลลอยมาแค่เสี้ยว3วิ4วิมันก็สามารถเปลี่ยนทิศทางได้แล้วถ้าบอลแฉลบน้ำบอลโดนหินโดนอะไรคือคุณก็ต้องตัดสินใจถูกแต่ในจังหวะนั้น
ครับ ตัวจากเกมนัดแรกให้คุณอรพงษ์ฮะ
ครับก็เปลี่ยนตัวบัคขวาอย่างคาวาคามาแทนนาโช
ครับ
ซึ่งวันนั้นนาโชทำงานได้ดีเพียงแต่ว่าคาวาคาก็เป็นตัวหลักอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ครับ
พอสมบูรณ์ยังไงต้องลงตามสิทธิ์ที่ควรจะได้ของเขานะครับนาโชเป็นตัวสำรองที่มีโอกาสต่อไป
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ
ส่วนอิสโก้เองผมมองว่าทาง ลูคัสวัสเกสเองเนี่ยคือมองว่าทางเยโรเองต้องการใช้บอลริมเส้นในการโจมตีแล้วก็การไปกับบอลเพราะมีแค่อิสโก้คนเดียวที่ไปกับบอลได้อยู่คนเดียว
ลูคัสครับ
ใช่ครับ
ต้องใช้ทางลูคัสบ้างแล้วถ้าโยนให้คอสตาเข้ามาเข้าคอสก็จะง่ายขึ้น
ครับ
อาจจะเหมือนโยนให้โรนัลโดตรงนี้ก็ดูว่าแผนของเอโรได้รับคำชมพอสมควรนะนัดแรกของเอโรในการทำสเปนนะครับส่วนการที่เขายังให้ DKR ที่ทำถูกต้องเลยเพราะ DKR ฝีมือเนี่ยไม่เป็นสองรองใครในโลกนี้อยู่แล้วในยุคนี้เพียงแต่ว่าก็มีพลาดบ้าง
ครับ ครับ
ครับ
แล้วเขาทำอย่างนี้ถือว่ามีความเชื่อมั่นในลูกทีมแล้วดูที่ DKR จะกลับมานะครับ
ครับนะฮะก็เป็นภาพรวมของทั้งสองทีมหลังจากที่เราเห็นรายชื่อกันไปนะครับเราพักกันอีกครู่เดียวครับฉะนั้นกลับมาติดตามพรีวิวในช่วงสุดท้ายกันครับ ช่วงสุดท้ายครับก่อนที่เราจะดูเกมด้วยกันนะครับในมุมมองของทั้งสองท่านมีจุดไหนที่น่าสนใจบ้างในเกมนั้นนี้ฮะณัฐพรครับ
คือส่วนหนึ่งคือผลการแข่งขันผมไม่มองนะผมมองว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้เล่นกับนักเตะระดับนี้มันเป็นเกียรติประวัติของตัวเองแล้วมันเป็นเกียรติประวัติของประเทศชาติผมเป็นผมเล่น 120% แน่นอนครับ
ครับคุณอาจพงษ์นะฮะ
อิหร่านมีความใกล้เคียงมากที่จะได้เข้ารอบ2
ครับ
เพราะฉะนั้นครั้งแรกด้วยเพราะฉะนั้นเกมนี้ถ้ามีแต้มมีโอกาสสูงเลยล่ะ
ครับ
ส่วนสเปนเองเนี่ย พวกเขาเองแม้ว่านัดสุดท้ายจะเจอกับโมร็อกโกที่ตกรอบแล้วก็ตามแต่ว่าไม่สามารถพึ่งน้ำบ่อหน้าได้นะครับต้องเอาบ่อนี้ก่อน
ครับ ต้องเอาน้ำหมอนี้
ครับ
นะครับในมุมมองของทั้งสองท่านนะครับนี่คือพรีวิวก่อนเกมเราครึ่งชั่วโมงครับเราพักกันอีกครู่เดียวครับจากนั้นไปชมเกมระหว่างอิหร่านกับสเปนกันครับ